เห็นแว่นแตกก็นึกถึงคนที่เขาเคยดีแล้วตอนนี้มีปัญหากัน ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปเป็นกาวสมานนั้น รอยร้าวมันจะหายไหม แต่ที่แน่ๆรอยร้าวก็คงจะต้องมีแบบนี้ต่อไป แต่อย่างน้อย เราก็ไม่ทำให้เหลี่ยมคมเหล่านี้มันไปบาดมือใครๆและตัวเขาเอง จริงๆนะโยม ลองเอากาวหยอดเข้าไป อย่างน้อยๆ ก็ยังทำให้ติดกันได้ และอย่างน้อยก็ยังมองหน้ากันชัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็ยังดี ติดมือด้วย ก็ยังมองหน้ากันชัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็ยังดี แต่แน่นอนรอยร้าวเหล่านี้ก็คงจะไม่หายไปไหน แต่ก็จะบอกว่าถึงจะเคยทะเลาะกันก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยถ้ามันจะไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่ ก็อย่างน้อยว่าครั้งหนึ่งก็ยังเคยรักกันอยู่ดีโยมลองดูนะว่าคนที่เคยรักกัน แต่บัดนี้เวลาพอมีปัญหากันก็คงไม่ต่างจากแว่นแตกๆนี้เวลาพอกาวทาเข้าไป รอยร้าวก็คงจะยังเหมือนเดิมแหละ แต่ก็อย่างน้อยก็ยังพอมองเห็นข้างหน้าชัดอยู่นะ แต่มือที่สามหรือว่าคนที่เข้าไปช่วยเนี่ย บางทีก็หวังดี แต่ก็ไม่รู้ว่าเข้าไปช่วยแล้วจะทากาวให้ดีกว่าเดิม หรือจะไปทำให้กาวมันเลอะเทอะมากไปกว่าเดิมแบบนี้ทำให้มองโลกไม่ชัดไปกันใหญ่ เพราะร้อยคนก็ร้อยความคิด ไม่รู้ว่าเวลาพอมีปัญหา และคนที่เข้าไปช่วยเนี่ย เขาจะเข้าไปทาเกลือ สมน้ำหน้า หรือจะเข้าไปทายาไปช่วยรักษาแผล ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยครั้งหนึ่งก็เคยมองเห็นกันชัดใช่ไหมโยม แต่ถ้าวันนี้มันจะไม่ชัดเหมือนเดิม ก็ยังดีดีกว่าที่จะแตกแยกกันไป และทำให้แย่ไปกว่านี้ แน่นอนคนที่เคยมีปัญหากัน ยังไงก็มีรอยร้าวเสียแล้ว ยังไงก็ไม่เหมือนเดิม แต่ขออย่างเดียว อย่าเอาเหลี่ยมเอาคมเหล่านี้ไปบาดมือกัน อย่างน้อยก็ใกล้ชิดกันไว้ ถ้ามันจะไม่เหมือนเดิมได้ ก็ไม่จำเป็นต้องไปบาดมือใครและบาดลูกตาตัวเองด้วยรอยแหลมคมที่มันเกิดขึ้นจากรอยแตกรอยร้าวนี้จริงๆ ขอเป็นข้อคิดกับกระจกนี้ วันนี้อยากให้ทุกคนรักกันจริงๆนะโยม ครั้งหนึ่งก็เคยดีกันรักกันเมตตากัน ถ้าจะไม่เหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรมั้ง ก็คงพออยู่ได้แหละ ขอเป็นกำลังใจ